จ้าอันนี้เป็น PAJARO นะคะ หรือ TRITON ก็ได้ 2.5 ดีเซลนะคะ
พอมันเอาปาเจโร่ไปแล้วให้เอ็นไปแล้วใส่ไม่ได้
ติด P-SAVE นะคะ จ้าผมทำคลิปอันนี้ให้อีกรอบนะ เพราะเห็นลูกค้าบอกว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ติด P-SAVE TRITON 2.5 ดีเซลนะคะ หน้าเครื่อง 3 ตัว วันนี้ผมจะให้ดู 4 ตัวเลยก็ได้นะคะ โอเค ลิ้นเร่งนะคะ คุณลูกค้าใส่รหัส FB นะคะ
ถ่ายรูปอันนี้ไว้ก่อนเด้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ่ายคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง อันนี้ใส่รหัส FB มันจะมีตอกอยู่นะคะ มุมนี้นะ ภาษาอังกฤษ FB นะคะ ใส่ลิ้นเร่งบีบตัวนะคะ บีบตัวแล้วใส่คุณลูกค้าก่อนใส่อ่ะอ้าก่อนก็ได้เพราะว่าของมัน packing ไปถูกไหมอ้านะคะ อ้าถ่างแล้วบีบตัวใส่เข้าไป อุปกรณ์มีขอบนะคะก็จะล็อกตรงปากท่อเหล็กพอดีนะคะ รหัส FB นะคะ แล้วก็มาดูท่อยางเส้นนี้นะ ที่ต่อจากอินเตอร์นะคะนะอินเตอร์จะมีท่อเส้นนี้อยู่นะคะ อินเตอร์ขาออกนะนี่ท่อเส้นนี้นะคะ เราใส่ปลายนี้นะ บีบตัวแล้วใส่เข้าไป นี่มันอยู่อย่างนี้ มันอยู่เข้าไปอย่างนี้ ท่อเหล็กอยู่นี่ นี่ดึงออกมา ใส่รหัส NN มันจะมีต่อของมันอยู่นะคะ มุมเนี่ย มุมตรงช่วงห่างมันจะมีต่อของมันอยู่รหัส NN นะคะ ใส่ตามนี้2ตัวเห็นไหม เรียงอย่างนี้นะ ปลายแหลมหันเข้าเครื่องทั้งคู่เห็นไหมคะ <coughs> นี่2แล้วนะ ไททันนะคะ 2.5 ดีเซล อันนี้คืออินเตอร์ขาออก 1 2 พอมาฝั่งซ้ายนะคะ ท่อยางกองตัวนี้นะคะ ใส่รหัส W นะคะ อุปกรณ์มีตอกอยู่นะคะ ท่อยางเป็นขดเป็นหยักเป็นโค้งอยู่แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ แล้วมีของเรามีขอบล็อกนะ อุปกรณ์ไม่หมุนนะคะ อากาศจะเป็นตัวหมุนเข้าไป ตัวนี้รหัส W นะคะ มีตัวตอกอยู่ พอเลยจากกองมาคุณลูกค้าหันหน้าเข้าหารถอย่างที่ผมยืนเนี่ย แล้วก้มลงไปช่องนี้นะ ใกล้ๆกระบอกสีเหลืองนี่นะ ก้มลงไปนะคะ ตัวที่4ใส่ได้ หรือคุณจะเลือกใส่ก็ได้ว่าจะใส่อินเตอร์ไข่ขาอินเตอร์เข้าหรือขาอินเตอร์ออก ตัวเนี้ย ขาอินเตอร์เข้านะ รหัส FF นะคะ อุปกรณ์จะเป็นทรงตัวไม่ใหญ่นะ แล้วก็ทรงสูง รหัส FF จะมีตอกอยู่ บีบตัวอุปกรณ์แล้วใส่ปลายแหลมเข้าท่อเหล็ก เอาท่อยางออกนะ อันนี้รหัส FF นะคะ ใส่ได้4ตัว แต่ถามว่าจะใส่4ตัวได้ไหม อยากจะลองใส่ได้ แต่คุณต้องปรับเท้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเบาและแรงนะคะ คือไม่ต้องเหยียบเยอะอ่ะ คุณไม่ต้องเหยียบเยอะ ถ้าใส่มากตัวคุณไม่ต้องแตะคันเร่งลึก ไม่ต้องลึก แตะเบาๆรถไหลแล้ว หรือคุณเลือกใส่แค่3ตัวพอว่าคุณจะเอาอินเตอร์ซ้ายหรืออินเตอร์ขวาแค่นั้นเองจะใส่ FF หรือว่าจะใส่ตัว NN นะคะ ฝั่งเนี้ยมันจะมี FF นะคะ กับลบ N นะคะ ที่ลูกค้าจะใส่ขาอินเตอร์ฝั่งขาเข้านะคะ
คุณยังไม่เอาปลายท่อก็ได้เดี๋ยวติดไว้เดี๋ยวลูกค้ามา
อันนี้คือ 4ตัวนะคะ P-SAVE 4ตัวนะคะ ไททันดีเซล 2.5 แล้วมีปลายท่อไอเสียนะ นี่ใส่ปลายท่อไอเสียไปแล้วเหรอ
มาเพิ่ม
อันนี้เป็นมาใส่ครบเลยนะ ปลายท่อไอเสียด้วยนะคะ 5 ตัวนะคะ
เนี่ย 5 ตัว
เนี่ยใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราดันเข้าไปค่ะ อุปกรณ์เราดันเข้าไปนะคะ นี่เราแค่ใส่ให้ดู มันจะมีเป็นโค้ดของเขาอยู่ ใส่ได้ค่ะ ไททันทั้งดีเซลเบนซิน
รถวีโก้ให้ดูนะวีโก้ 3,000นะ
พอลองดันเข้าไปให้เขาดูก่อน
ถอดให้ดูแทบทุกคนเลย
อ่ะใส่ให้เขาดูก่อนเดี๋ยวก็หาว่าจะใส่ยื่นอย่างนี้เหรอ ไม่ได้ยื่นนะคะคุณลูกค้า
โอ้ยเดี๋ยวดันได้เข้าไป
เราดันลึกเข้าไปค่ะ ลึกเข้าไปนะ ขอให้เป็นท่อเดิมนะคะ ถ้าท่อแต่งมันส่วนมากมันจะใหญ่ไง ใส่ได้ท่อแต่งแต่คุณต้องสั่งไง สั่ง แล้วท่อก็ไม่โค้งเกินไป ไม่งอมากเกินไปนะคะ
ดันลึกเข้าไป
เดี๋ยวช่างก็จะดันให้ ทำไมต้องใส่ชุดหน้าทำไมต้องใส่ปลายท่อไอเสีย ให้ควันไหลออกเร็วค่ะนะคะ
ระบายไอร้อนเร็วขึ้น
เราให้มันเข้ามากแล้วให้มันไหลออกเร็วนะคะ ไม่ต้องแปลงอะแค่สวมเข้าไปนะคะ อันนี้ท่อเขาเล็กอยู่นะ
อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะ
ให้ท่อโล่ง
มหาชัยเอาก็ไม่รู้
โอ้นี่มันติดท่อสองชั้น
มันมีบาป
ไออันปลายนี่มันตัวหลอก
ใช่ อันนี้มันท่อปลอม
โอ้